สวัสดีครับ หนึ่งในคำถามคาใจที่เพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาบ่อยๆ เป็นหนึ่งในคำถามยอดฮิตที่เพื่อนๆหลายคนสงสัยและกังวลใจนั่นคือ ถ้าติดตั้ง iOS หรือ iPadOS เวอร์ชันเบต้าลงใน iPhone และ iPad หลังจากนั้นถ้า Apple ปล่อยเวอร์ชันเต็มออกมาจะอัปเดตจากเวอร์ชันเบต้าเป็นเวอร์ชันเต็มได้ไหม คำตอบคือได้ครับ ทำได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ โดยเมื่อ Apple ปล่อย iOS หรือ iPadOS เวอร์ชันเต็มออกมา ถ้าหมายเลข build ของตัวเต็มใหม่กว่าเวอร์ชันเบต้าปัจจุบันที่เราติดตั้งอยู่ในเครื่อง เช่น สมมุติว่าหมายเลข build ของเวอร์ชันเบต้าที่เราติดตั้งคือ 21A5326A แต่หมายเลข build ของตัวเต็มคือ 21A329 เราสามารถติดตั้งเวอร์ชันเต็มต่อได้เลยครับ หรือเมื่อเวอร์ชันเต็มออกมาแล้วเราไม่ต้องการใช้เวอร์ชันเบต้าอีกต่อไป ในหน้าจอรายการอัปเดตซอฟต์แวร์ หัวข้อซอฟต์แวร์รุ่นเบต้าให้ตั้งเป็นปิดครับ แล้วอัปเดตต่อเป็นเวอร์ชันเต็มใหม่ล่าสุดได้ทันทีเช่นกันครับ แต่ถ้า iOS เวอร์ชันเบต้าสุดท้าย หรือที่เรียกกันว่า RC หรือ Release Candidate เป็น build เดียวกันกับเวอร์ชันเต็ม เช่นเวอร์ชัน RC มีหมายเลข build เป็น 21A329 และเวอร์ชันเต็มก็มีหมายเลข build เป็น 21A329 เช่นกัน แสดงว่า Apple ไม่มีการเพิ่มไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติม และใช้เวอร์ชัน RC เป็นเวอร์ชันเต็มไปเลยครับ ในกรณีนี้ถ้าเราติดตั้งเวอร์ชัน RC อยู่ เมื่อเช็คการอัปเดตซอฟต์แวร์ หน้าจอจะแสดงข้อความว่า iOS เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว เครื่องของเราจะไม่แสดงเวอร์ชันเต็มขึ้นมาให้อัปเดตนะครับ เพราะเป็นตัวเดียวกันกับเวอร์ชัน RC ที่เราติดตั้งอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนั่นเองครับ ไม่จำเป็นต้องอัปเดตเป็นเวอร์ชันเต็มอีก และถ้าเพื่อนๆยังต้องการทดสอบ iOS เวอร์ชันเบต้าใหม่ที่จะตามมาในอนาคต ในการตั้งค่าซอฟต์แวร์รุ่นเบต้าด้านบน ให้เลือก iOS 17 Public Beta หรือ iOS 17 Developer Beta ไว้ครับ พอ Apple ปล่อย iOS Beta เวอร์ชันใหม่ออกมา เราก็สามารถอัปเดตเพื่อทดสอบทดลองต่อได้ทันทีครับ หรือในกรณีที่เวอร์ชัน RC กับตัวเต็มเป็นตัวเดียวกัน แต่เพื่อนๆอยากอัปเดตตัวเต็มทับเข้าไป ก็สามารถทำได้ด้วยการดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ของ iOS หรือ iPadOS จากอินเทอร์เน็ตได้ฟรี แล้วติดตั้งทับเข้าไปผ่านโปรแกรม iTunes บน Windows หรือ Finder บน Mac หรือในกรณีที่ใช้เวอร์ชันเบต้าอยู่ แต่ตัวเต็มยังไม่ออก ต้องการ downgrade กลับไปยัง iOS หรือ iPadOS เวอร์ชันปกติ ก็สามารถ downgrade ได้โดยข้อมูลไม่หาย เพื่อนๆ สามารถดูวิธีได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ เพื่อนๆที่กำลังสงสัยหรือกังวลใจอยู่หายห่วงกันได้นะครับ ติดตั้ง iOS หรือ iPadOS เวอร์ชันเบต้าก็สามารถอัปเดตเป็นเวอร์ชันเต็มได้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ